สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องชีวิตดีดี Good of Life วันนี้เรามาพูดถึงการทำบุญ ในมุมที่หลายคนอาจหลงลืมไปว่า การทำบุญนั้นไม่ใช่เรื่องของเงิน ไม่ใช่เรื่องของจำนวน และไม่ใช่เรื่องของว่าต้องถวายสิ่งของราคาแพง จึงจะได้บุญมากกว่าใคร ความจริงแล้ว แม้ไม่มีเงินสักบาทเดียว ก็ทำบุญได้ และในหลายครั้ง บุญที่เกิดขึ้นจากใจที่บริสุทธิ์ อาจยิ่งใหญ่กว่าบุญที่เกิดจากทรัพย์สินเงินทองมากกว่าหลายเท่า เพราะบุญไม่ได้วัดกันที่ขนาดของสิ่งของ แต่บุญวัดกันที่ขนาดของใจที่ให้ มนุษย์ทุกคนมีหัวใจ มีความเมตตา มีความปรารถนาดีต่อกัน และสิ่งนี้คือกำลังของบุญที่แท้จริง บุญที่เกิดจากใจยิ่งใหญ่กว่าเงินทอง หลายครั้งที่เราเห็นคนไม่มีเงิน แต่กลับเป็นคนที่ให้เก่งที่สุด ให้รอยยิ้ม ให้กำลังใจ ให้ความช่วยเหลือเท่าที่ตัวเองมี ให้คำพูดดีๆ ที่ทำให้ใครบางคนยืนไหวต่ออีกวัน และนี่แหละ คือบุญแท้ อาจารย์หลายองค์มักกล่าวว่า ให้ของเล็กน้อยด้วยใจบริสุทธิ์ ได้บุญมากกว่า ให้ของใหญ่แต่ใจไม่บริสุทธิ์ มือเล็กๆก็สร้างบุญใหญ่ได้ ถ้าเราให้ด้วยเมตตาจริงๆ ในทางตรงกันข้าม แม้จะบริจาคเงินมากมาย แต่หากทำด้วยใจที่โอ้อวด เอาหน้า เอาบุญมาชนะคนอื่น บุญก็ลดลง เพราะบุญเกิดที่ใจ ไม่ใช่จำนวน บุญเกิดขึ้นได้ทุกที่ แม้ไม่ต้องซื้อ ไม่ต้องจ่าย ไม่ต้องมีเงินเลย การทำบุญด้วยเงิน เป็นเพียงแค่หนึ่งในรูปแบบ แต่การทำบุญด้วยใจ คือฐานที่สำคัญที่สุด แม้ไม่มีเงินก็ทำบุญได้ เช่น ช่วยยกของให้ผู้สูงวัย เปิดประตูให้อีกคนด้วยรอยยิ้ม ปลอบใจคนที่กำลังทุกข์ ยับยั้งคำพูดแรงๆที่จะทำร้ายคนอื่น วางขยะให้ถูกถังเพื่อให้สังคมน่าอยู่ขึ้น ไม่พูดโกหก ไม่ด่าทอ ไม่ทำให้ใครเดือดร้อน ให้อภัยในวันที่อีกฝ่ายยังไม่รู้ผิด ภาวนาให้คนอื่นมีความสุขแม้ไม่ได้บอกใคร แผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย ไม่ทำร้ายสัตว์ไม่ทำลายธรรมชาติ ช่วยงานที่บ้าน งานที่ทำงานด้วยความจริงใจ เขียนข้อความดีๆให้ใครบางคนได้สบายใจขึ้น นั่งฟังปัญหาของใครสักคนอย่างพร้อมรับฟัง และยังมีอีกหลายๆอย่างที่คือบุญใหญ่ เพราะเกิดจากใจที่มีเมตตา ไม่หวังผลตอบแทน ไม่ต้องมีเงินเลยสักแม้แต่บาทเดียว ทำบุญจากความตั้งใจ คือบุญที่สะสมยาวนานที่สุด การให้ด้วยเงินมักอยู่ไม่นาน คนลืมได้เร็ว แต่การให้ด้วยใจจะอยู่ในความทรงจำของคนทั้งชีวิต บางครั้งเพียงคำพูดเดียวของเราอาจช่วยชีวิตใครบางคนได้ บางครั้งเพียงรอยยิ้มหนึ่งครั้งอาจทำให้คนที่กำลังหมดหวังลุกขึ้นสู้อีกครั้ง บางครั้งการไม่ซ้ำเติมคนที่ล้มก็เท่ากับเราช่วยประคองเขาให้ลุกขึ้นใหม่ บุญแบบนี้เป็นบุญที่ลึกซึ้งที่สุด และเป็นบุญที่เงินซื้อไม่ได้ ใจบริสุทธิ์คือการทำบุญอย่างแท้จริง เมื่อเราให้ด้วยใจที่ไม่หวังอะไรตอบแทน ใจจะเบา เมื่อเราให้ด้วยใจเมตตา ใจจะสว่าง เมื่อเราให้ด้วยความปรารถนาดีแก่ผู้อื่น ใจจะบริสุทธิ์ขึ้นเรื่อยๆ พระอาจารย์เคยกล่าวว่า ใจที่คิดดี พูดดี ทำดี ทุกขณะคือบุญ เพราะบุญไม่ใช่เหตุการณ์ แต่เป็นภาวะของใจ ใจที่ดีจะสะสมบุญตลอดทั้งวัน ใจที่มีเมตตาคือทาน ใจที่ให้อภัยคืออภัยทาน ใจที่สงบคือสมาธิ ใจที่เข้าใจความไม่เที่ยงคือปัญญา สามสิ่งนี้รวมกันคือบุญอันประเสริฐที่สุด มือเล็กๆของเราอาจสร้างบุญใหญ่กว่าคนมีเงินมากมาย อย่าคิดว่าเราจะต้องรวยก่อนถึงจะทำบุญได้ อย่ารอให้มีพร้อมทุกอย่างก่อนถึงจะเริ่มต้นให้ เพราะความจริง บางคนมีน้อยแต่ให้มาก และบางคนมีมากแต่ให้ไม่เป็น เมื่อเรามีใจที่อยากให้ มีใจที่เมตตา ใจที่ไม่อยากทำร้ายใคร นั่นคือเราได้ทำบุญอยู่ตลอดเวลา โดยที่ไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ บุญที่แท้อยู่ที่ความตั้งใจ ไม่ใช่ที่จำนวนของเงิน ไม่ใช่ที่ขนาดของสิ่งของ ไม่ใช่ที่ว่าใครจะเห็นหรือไม่เห็น แต่เป็นเรื่องของใจของเราณตอนที่ให้ บุญแท้นั้นอยู่ที่ใจ ทำบุญไม่ต้องใช้เงิน เพียงใช้หัวใจที่เมตตา ใช้ความตั้งใจที่บริสุทธิ์ ใช้รอยยิ้ม ใช้คำพูดดีๆ ให้กำลังใจแก่คนอื่น ทำดีแม้ไม่มีใครมองเห็น แผ่เมตตาให้สัตว์และมนุษย์ทั้งหลาย กดข่มอารมณ์ร้ายไม่สร้างความทุกข์ให้คนอื่น ให้อภัยแม้ไม่มีใครรู้ ช่วยเหลือเท่าที่เราทำได้ เพียงสิ่งเล็กๆเหล่านี้ ก็คือบุญที่ยิ่งใหญ่กว่าการใช้เงินจำนวนมากหลายเท่า เพราะบุญไม่ได้วัดที่วัตถุ แต่บุญวัดที่ใจของผู้ให้ ขอให้ทุกคนมีใจที่สว่าง เบิกบาน ให้วันหนึ่งของเรากลายเป็นวันที่เต็มไปด้วยบุญ แม้ในวันที่เราไม่มีเงินแม้สักบาทเดียว ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะคะ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ